สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฎูฮัยยห์ หะย๊โซ๊ะ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่ สี่ มานำเสนอในหัวข้อเรื่องของนวัตกรรมการประเมินผลนะคะ โดยวันนี้นะคะจะมานำเสนอ เอเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดเกรดนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าการใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดเกรดนั้นเป็นอย่างไร ก็จะเป็นการตัดเกรดโดยใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการศึกษา แล้วก็เป็นโปรแกรมที่ทางสถาบันเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเอง สถาบันในที่นี้ก็คือโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะคะ พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการช่วยอาจารย์ทำงานนะคะ ให้รวดเร็ว แล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น โดยปัจจุบันนะคะก็สามารถ พัฒนาใช้งานบนอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างการใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดเกรดโดยใช้โปรแกรม Excel นะคะ แต่ตัวอย่างนี้จะเป็นการตัดเกรดโดยใช้ฟังก์ชันของ VLOOKUP นะคะ แต่อยู่ในโปรแกรมโปรแกรมของโปรแกรม Excel นะคะ จะเห็นได้ว่าในในเนี้ยก็จะมีลำตารางที่เป็นลำดับ ชื่อนะคะ คะแนนเต็ม คะแนนเก็บ จิตพิสัย การบ้าน ข้อสอบปลายภาค แล้วก็สอบกลางภาคนะคะ ก็จะเป็นการตัดเกรดแต่ในวันนี้นะคะ ในณตอนนี้ก็จะมาให้ดูเพียงแค่คร่าวๆนะคะ เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ เราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขาตัดเกรดอย่างไรกับการใช้โปรแกรม Excel นี้นะคะ เรามาดูข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยนะคะ ข้อเด่นอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือประหยัดเวลาแล้วก็มีความแม่นยำ ประหยัดเวลาเพราะว่าคุณครูนะคะ สามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณทีเดียวเลย ไม่จำเป็นต้องมานั่งใช้เครื่องคิดเลขอีกต่อไปแล้ว แล้วก็มีความแม่นยำแน่นอน ส่วนข้อด้อยก็จะเป็นข้อที่หนึ่งครูเนี่ยต้องมีความชำนาญในการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ต้องมีความชำนาญในการใช้โปรแกรม Excel เป็นอย่างดีนะคะ นี่ก็คือแหล่งที่มาของอข้อมูลนี้นะคะ โดยผู้ที่สนใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถ ไปอ่านข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ที่แนบมานะคะ ขอขอบคุณค่ะ